โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Fisch นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเรามาทำการสรุปอัปเดตเล็กๆน้อยๆของ Fisch นะครับผมที่ได้อัปเดตมาเมื่อประมาณวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมก็รู้สึกว่าอัปเดตนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีการ delay ในการอัปเดตด้วยนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้มารออัปเดตนะครับผมก็เพิ่งมาเล่นอัปเดตทีหลังนั่นเองนะครับเห็นเขาบอกว่ามันเลื่อนเวลาอัปเดตด้วยนะครับกว่าจะอัปเดตได้เลยนั่นเอง ซึ่งอัปเดตนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะทุกคนมันก็เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะก็ตอนแรกนะครับมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นภูเขาไฟใช่ไหมมันจะมีภูเขาไฟตรงนี้ แล้วมันก็จะมีอีเวนต์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับมันก็จะมีอยู่ตรงนี้นะแต่ตอนนี้มันเอาออกไปแล้วนะครับก็ณตอนนี้ก็จะมีอีเวนต์วาเลนไทน์อยู่นะครับผมที่เอาเข้ามาตั้งแต่อัปเดตที่แล้วนะครับก็เป็นอีเวนต์นี้นะครับเราต้องตกปลาให้ครบ ห้าพัน ตัวนะครับเพื่อจะเอาเรือนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็ อันนี้ก็คืออีเวนต์เก่านะครับผมที่ยังอยู่นะครับสามารถทำได้นั่นเองนะครับแล้วก็อย่างต่อไปรู้สึกว่าจะเป็นทางด้านของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาออก้าเกิด โอเคเดี๋ยวผมขอแวะดูออก้าแป๊บนึงนะทุกคนนะขอนอกเรื่องแป๊บนึงเพื่อเป็นออก้าสีขาวนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้จับออก้าสีขาวเลยนะโอเคแต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวสีดำนะครับนี่ ตัวสีขาวนี่หายากมากเลยมันไม่ค่อยออกให้ผมเลยนะ ตกสักที ตกไปเลยสักทีหนึ่ง นี่เออโอ้โห mythic ด้วยเอาล่ะครับผมระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะพูดไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับไอ้ภูเขาไฟนะครับที่มันปะทุเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เกาะลอตลิฟเบย์นั่นเองนะครับมันจะเป็นภูเขาไฟปะทุขึ้นมานั่นเอง ซึ่งถามว่าภูเขาไฟปะทุแล้วมันจะทำอะไรนะครับมันก็จะเป็นการที่ มันจะมีปลา limited นั่นเองนะทุกคนมันจะเป็นปลา limited จ้ะทุกคนถ้าทุกคนเปิดเรดาร์จะสังเกตได้ว่ามันจะมี แถบเขียวๆฟ้าๆเนี่ยเห็นปะแถบเขียวๆฟ้าๆอ่ามันกลายเป็นสีน้ำเงินละ มันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนี่หว่าอ๋อมันเป็น rainbow นะครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆก็จะสังเกตได้ว่าเกาะลอลิเบย์นะครับตอนนี้มันก็จะแปลกๆไปนั่นเองก็เพราะว่าตอนนี้ภูเขาไฟมันระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเอ่ออีเวนต์นะครับที่มันจะเป็นปลา limited นะเองนั่นเองนะครับก็เป็นปลา limited เนาะซึ่ง เราก็มาตกปลานะครับตรงที่มันเป็นลาวาเนี่ยอ่าตรงที่มันเป็นลาวาเนี่ย ตกไปนะครับมันก็จะได้ปลาระดับ limited มานั่นเองนะครับมันก็จะมีโอกาสออกนะ โอเคก็แนะนำว่าให้ตกตรงที่ว่ามันไม่มีแบบ แนะนำว่าให้ตกตรงที่มันไม่มีกรอบพวกเนี้ยเออโอเคแนะนำว่าให้ตกนอกกรอบดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราตกในกรอบมันจะมีโอกาสได้ปลาข้างในนั้นด้วยนั่นเองนะครับมันจะทำให้เราได้ปลา limited ได้เอ่อยากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยปลา limited นะครับมันออกไม่ยากนะอ่าเดี๋ยวผมจะตกให้ดูเห็นไหมตัวแรกก็ limited เลย ก็มันจะมีปลาตัวหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นปลาระดับ เอ่อ limited นี่แหละนะครับแต่มันเป็น progress speed มันลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ มันจะเอ่อขายได้ราคาดีมากๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้มัน nerf ไปหรือยังนะครับมัน เอ่อขายอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น ถึง หมื่นแปดพัน เนี่ยประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น นะครับมันอยู่ประมาณเนี้ย เออแต่ก็ล่าสุดที่ผมลองตกแล้วก็ลองไปขายดูมันอยู่มันขายได้ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะซึ่งผมไม่รู้ว่าอันนี้มันอยู่ที่น้ำหนักของตัวปลาหรือว่ามัน nerf แล้วนะครับ อืมแต่ผมบอกเลยว่าถ้ามันติด buff อ่าติด buff Kraken หรือว่าติด buff พวกควอนตัมของไอ้ของไอ้ Subspace อะไรเนี่ย ถ้ามาติด buff ติดติด buff ที่มันโหดๆอ่ะผมบอกเลยว่ามันขายราคาได้ค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะครับ ถ้าจะให้ติดที่ดีที่สุดก็คือติด buff Kraken นะครับมันจะโคตรจะตึงเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันขายได้ตัวละแสนแน่นอน เออเพราะว่า buff Kraken มันคูณสิบนะ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถใช้เบ็ดอะไรตกก็ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเรามาตกตรง ตรงเนี้ยข้างในเนี้ย อ่ะมันจะตกไม่ได้นะครับมันก็คือปลาที่อยู่ในในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรภูเขาไฟนั่นแหละครับ เออนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าอีเวนต์นะครับซึ่งตรงนี้ทุกคนสามารถลงได้นะ เออแต่ถ้าทุกคนไปลงตรงตรงนั้นอ่ะมันจะมันจะโดนอ่าเขาเรียกว่าโดนเผานะครับ อ่ะโอเคนะครับพอมาตรงนี้นะครับเรากดคุยไป มันจะไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเรานะครับถือปลาอีเวนต์นะครับถือปลาที่ มันอ่าเขาเรียกว่าไงอะถือปลาที่ว่ามันเป็นพวกปลา limited อะครับที่เราตกได้ แล้วก็กดคุย มันจะได้เรือมานั่นเองนะครับอันนี้นี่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 มันจะได้เรือมาขึ้นแบบนี้นะครับ มันกดได้เรื่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่ามัน bug หรือว่ามันเป็นอะไรนะครับ ส่วนเรือนะครับเป็นรูปร่างหน้าตายังไงก็เป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเป็นเรือแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเสกให้ดูนะครับ ความเร็วก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับผมก็เป็นเรือที่ได้ง่ายๆนะครับก็ใครที่เล่นใหม่ก็ลองมาทำดูนะมันก็ ใช้ในการเดินทางใน ต้นเกมดีนะครับนี่ เห็นไหมความเร็วก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะประมาณนี้ แล้วก็สำหรับปลาทุกตัวนะครับที่เป็นปลา limited ในรอบนี้นะครับมีตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า กดไปที่ limited fish นะครับแล้วก็อันที่สองอ่ะนะครับก็จะเป็นปลาพวกนี้เลยนั่นเอง แล้วนี่ก็คือปลาที่ผมบอกนะครับผมว่ามันขายได้ราคาแพงมากๆเลยนะครับมันขายได้อาตีตีกลมๆว่าตัวละหมื่นแล้วกันนะครับตัวละหมื่นตัวละสองหมื่นนะครับแล้วแต่น้ำหนักด้วยนะผมบอกเลยว่าถ้ามันติด buff ดีๆเนี่ยมันก็สุดยอดเลยมันขายทีแบบมันขายได้แบบโคตรเวอร์นะครับเออแต่มันก็มันก็ตกยากอยู่นะในการที่ว่าจะได้มันในรอบหนึ่งมันก็ตกยากอยู่เออมันออกแต่มันก็ไม่ได้ออกถี่ขนาดนั้นนะครับโอเคก็นี่นะครับก็ทุกคนอยากดูว่าตัวตัวละครเอ้ยไม่ใช่ตัวละคร <laughs> อยากรู้ว่าตัวไหนนะครับมันกินเหยื่ออะไรก็สามารถดูได้เลยเดี๋ยวผมจะกดให้ดูช้าๆนะครับทีละนิดทีละหน่อยละกัน นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ มันจะกินเหยื่ออะไรนะครับเป็นชอบสภาพอากาศยังไงก็ ดูตามนี้ได้เลยนะครับ อ่านะฮะ ประมาณนี้นะครับซึ่ง รวมๆเนี่ยผม แนะนำนะครับถ้าใครแบบไม่ได้ต้องการปลาตัวไหนเฉพาะเป็นพิเศษแค่อยากจะเก็บให้ครบในช่วงแรกให้ครบแบบครบในสมุดเนี่ยให้ครบก่อน วิธีการจะทำให้ครบเนี่ยก็คือตกไปเถอะครับใช้อะไรตกก็ได้นะครับสำหรับปลาที่ว่ามันเป็นระดับ อยู่แถวบนเนี่ยไอ้พวกที่มันอยู่แถวบนนะครับผมหรือว่า อะไรต่างๆที่ว่ามันออกยากที่ตกมาตั้งนานละมันไม่ค่อยออกเลยแนะนำให้ใช้ทางด้านของเหยื่อขยะนั่นเองนะครับมันก็คือเหยื่อที่จะลบโชคเรานั่นเองเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเบ็ดที่มันโชคมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ละอันเนี่ยคือมันเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าใช้เหยื่อขยะนะครับในการลบโชคของเบ็ดอันนั้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันลบไปถึงกับ อ่าลบสองร้อยห้าสิบเลยนะ คือถ้าเรามาตกในบ่อนี้นะครับปลา limited มันก็ยังออกอยู่นะเออมันก็ไม่ได้มีแค่ขยะออกนั่นเอง ก็จะมีโอกาสได้ปลา limited ที่เรายังไม่ได้นะครับเพราะว่าดวงเราเยอะเกินมันเลยเอาปลาที่ ที่กระกากมาให้เราไม่ได้เออนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งวิธีนะครับในการที่จะเอาเหยื่อขยะมาตกนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็คือการเปิดกล่องเหยื่อนะครับมันก็หาได้แล้วนะครับไอเหยื่อขยะมันหาง่ายนะครับประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับอัปเดตมันก็มีแค่นี้แหละครับมันเป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับรู้สึกว่าจะอัปเดตใหญ่ไปไปอัปเดตเยอะๆเลยก็จะมีช่วง วันที่ยี่สิบสองนะครับก็คือเสาร์เสาร์หน้าที่กำลังจะถึงนั่นแหละเสาร์นี้แหละนะครับกำลังจะถึงเนี่ยมันจะเป็นอัปเดตใหญ่นะครับก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผมแต่คิดว่าอัปเดตหน้าปลา limited ตรงนี้น่าจะหายไปแล้วนะเออไม่รู้ว่าเขาจะเอาออกเลยหรือเปล่านะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของ shop นั่นเองนะครับ shop ก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี เอ่อ game pass มันเป็น game pass เรื่องอะไรอ่ะอ่ามันเป็นเรือแล้วกันอ่ะเรือเติมมันเป็นเรือเติมนะครับที่เวลาเราซื้อไปมันจะได้เอ่อคูณสองนะครับเอ้ยไม่ใช่คูณสองคูณสามสิบสองนะครับ luck เซิร์ฟเวอร์หนึ่งชั่วโมงก็จะคือเพิ่มโชคในให้เซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนที่อยู่ในเซิร์ฟจะเพิ่มเอ่อดวงไปสามสิบสองนั่นเองแล้วก็ speed อันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็คือเป็นเรือ limited นั่นเองนะครับไอ้พวกนี้ก็คือเรือ limited เนาะก็ประมาณนี้นะครับความเร็วอยู่ที่สองร้อยสิบนะครับนี่ ก็ถ้าใครแบบไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องให้เร็วแบบปี๊ดปาร์ตอะไรขนาดนั้นผมคิดว่าเรือเรือฟรีมันก็โอเคแล้วนะ เรือฟรีเรือเจ็ตสกีเนี่ยมันร้อยแปดสิบผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วมันก็เลยแบบ ไม่ต้องไปซื้อก็ได้นั่นเองนะครับแล้วแต่ทุกคนนะครับถ้าทุกคนชอบก็ซื้อได้นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ skin เบ็ดต่างๆนะครับอันนี้ผมไม่รู้มันเป็นเบ็ดอะไรอะ carbon rod แล้วก็อันนี้ก็คืออะไร นี่น่าจะเป็นเบ็ดที่หาจากกล่องหีบหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับเป็นเอ่ออะไรเนี่ย Forgotten นั่นเองนะครับเป็นเบ็ดของเวลเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ อ่าโอเคก็เอาสต็อกไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น bubble นะครับที่เพิ่มเข้ามา อ่าก็จะมีเอฟเฟกต์กระดูกด้วยนะครับอันนี้เป็นปลานะครับ โอเครู้สึกว่าอัปเดตเอ้ไม่ใช่รู้สึกว่า bubble อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ สามอันนี้นะครับใครที่ชอบก็มาลองจัดกันได้นั่นเองนะครับ เออแล้วพอแล้วพอพูดถึง bubble นะครับก็มีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ผมลืมบอกไปนะครับ มันจะมีโอกาส มันจะมีโอกาสนะครับที่มันจะมีอุกกาบาตหล่นลงมานะครับที่ผมเจอมันจะหล่นมันจะหล่นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะก็มันจะมีอีเวนต์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็เดินมาตรงนี้ มันจะเป็นอุกกาบาตคล้ายๆกับเกาะไอเกาะโบราณเลยแหละครับเวลาอุกกาบาตหล่นลงมานะครับ ซึ่งเวลาเราเข้าไปนะครับมันจะมี bubble ให้เราเก็บนะครับซึ่ง bubble ที่เราจะได้มันจะเป็น bubble อันนี้ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ อืมอืมอืม มันอยู่ไหนอันนี้นี่นี่นี่อันนี้นะครับนี่ก็จะเป็น bubble ภูเขาไฟนั่นเองนะครับนี่เลย ซึ่งตอนนี้มันไม่มีเอฟเฟกต์นะครับมันไม่มีเสียงเนาะ ผมไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีเสียงหรือเปล่านะครับมันก็จะเป็นแค่ภูเขาไฟแบบนี้นะครับ ก็เป็นของฟรีนะครับที่ก็ได้ง่ายดีนะครับโอเคนะครับสำหรับอัปเดตนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าจะลืมอะไรแล้วนะครับก็มันก็มีประมาณนี้จริงๆนะครับมันเป็นมินิอัปเดตจริงๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาติดตามดูอัปเดตใหญ่แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเลเวลมันจะเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับแต่ผมก็ ดองเวลไปเรียบร้อยแล้วครับไม่รู้ว่าห้าสิบสามล้าน เอ็กซ์ พี จะพอหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามันจะไปแบบเยอะขนาดไหนนะครับเวลในอัปเดตนี้นะเดี๋ยวเราก็รอติดตามดูนะครับว่าเลเวลมันจะเพิ่มหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ก็ทุกคนก็เตรียมตังกันไว้ให้พร้อมแล้วกันนะครับรู้สึกว่าอัปเดตใหญ่น่าจะเสียตังค์เยอะแน่นอนนะครับก็เตรียมไว้ก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู spoil เล็กๆน้อยๆนะครับทาง Fisch นะครับที่ได้ทำการปล่อยทางด้านของ leak มาให้เราดูนะครับใน Discord ของ Fisch นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงแล้วกันนะทุกคนโอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาที่อ่า Discord ของ Fisch เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่เลยนะครับมันจะมี leak อยู่อ่ะซึ่งอันแรกนะครับก็จะเป็นแบบ มันเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นประตูอีเกลนะครับเราต้องหากุญแจมาใส่อีเกลนะครับ เออน่าจะเป็นแบบเปิดไปเอาเบ็ดหรือว่าเปิดจุดไปตกปลานะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่น่าจะเป็นเบ็ดแหละนะครับมันค่อนข้างที่จะอลังการเลยนะ ประตูค่อนข้างที่จะใหญ่นั่นเอง อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ leak อันแรกนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น spoil อัปเดตที่เข้ามาแล้วนะครับก็เป็นอีเวนต์นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง มันจะเป็น เหมือนมีคนนะครับล้มอยู่นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นมันคืออะไรนะครับแล้วมันก็จะมีข้อความอยู่นะนะครับ มันค่อนข้างที่จะซ่าๆอะไรไม่รู้นะครับแจ้งเตือนอะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนจะอยู่ในห้องแลบหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับเหมือนอยู่ในใต้ดินหรือเปล่า นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับมันเป็นแลบหรืออะไร ก็ประมาณนี้ละกันเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับมันจะเป็นคริสตัล ซึ่งอันนี้ผมชอบมากเลย นะครับนี่มันเหมือนเหมือนมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไขปริศนานะครับมันก็จะมีประมาณนี้ เออเนาะก็จะมีแบบ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเป็นแบบ ท่าการตายของคนหรือเปล่า เออนะก็จะมีแบบ เป็นคริสตัลนะครับมันน่าจะอยู่น่าจะอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่ามันมีต้นไม้ด้วยนะน่าจะไม่ใช่ในในถ้ำหรอก เออนะประมาณนี้นะครับมันจะเป็นแบบออกชมพูชมพูม่วงๆหน่อยนะครับสำหรับเอ่อโซนนี้นะครับน่าจะเป็นโซนใหม่เลยนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้คืออะไร เหมือนเราต้องหา รหัสหรือเปล่านะครับ เหมือนเราน่าจะต้องหารหัสเป็น puzzle นะครับ มันน่าจะมีแบบเบ็ดมาหลาย ๆ อย่างนะครับ อัปเดต อัปเดตใหญ่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ก็สำหรับ spoil อัปเดตมันก็มีประมาณนี้นะครับ นี่นี่นี่ นี่ด้วยนี่นี่นี่ อ่านะครับ มันจะเป็น เป็นแบบเหมือนเหมืองอะเหมือนอยู่ในเหมืองนะครับ ในถ้ำมีคริสตัลผลึกคริสตัลเยอะๆนะฮะ ก็คงจะเป็นแบบมันมันถ้ำหรือเปล่าวะ มันไอ้ดูดูตรงนี้มันก็เหมือนถ้ำนะทุกคน แต่พอเรามาดูตรงนี้มันเหมือนแบบมันอยู่ข้างบนมันไม่ได้อยู่ในถ้ำนะ มันมีต้นไม้ด้วยมันมีแบบ อะไรอย่างงี้นะ ก็ไว้ค่อยว่ากันตอนที่มันอัปเดตมาแล้วกันนะทุกคน มันมีข้อมูลมาแค่นี้นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเอ่อที่เขาอัปเดตเก่าๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกที่เขาเพิ่มให้อะไรนะ ให้ตัวละคร ไอ้ที่มันอยู่ใน เบ็ด Lot of the Dead ปะนะครับ มันจะมีท่าทางตามเรานั่นเอง ประมาณนี้ อันนี้ก็คือนานแล้วนะครับ พวกอัปเดตเอ้ยพวก spoil อันนี้นะครับ อันนี้ก็ล่าสุดก็จะเป็นอันนี้ ก็เอาเป็นว่านะครับ อัปเดตนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะทุกคนก็ รอดูอัปเดตใหญ่กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกนั่นเองนะทุกคนก็ ขอเวลาในการศึกษาหาพวกของต่างๆก่อนแล้วกันนะครับ พอทำเสร็จเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกแล้วกันนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้นะครับ ก็จะพยายามหาคลิปมาลงให้แล้วกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นเกมอะไรดีนะครับ ช่วงนี้ก็ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ จนจบคลิปนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ